กล้าดียังไงมายุ่งกับของของฉัน
เฮ้ยพอแล้วออกไป แกออกไป
เฮ้ย ตายแล้ว ทำร้ายร่างกายแบบนี้เลยเหรอวะ ถ่ายคลิปประจานเลยเหรอเว้ย
แกฉันกลัวแล้ว เฮ้ยไอ้
เข้าไปช่วยดีป่าวะ ไม่เอาดีกว่าวะไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะ จะโดนลูกหลงไปด้วย โห อะไรวะเนี่ยคนเดี๋ยวนี้มันตบตีกันในคอนโดแบบนี้เลยเหรอวะ หรือว่า จะตบตีกันเรื่องผู้ชายเนี่ยถ้าแย่งเราก็ว่าไปอย่าง เอางี้แล้วกัน โพสต์ลงโซเชียลเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ตัวเองหน่อยดิวะ <laughs> เสร็จกู สวยซะด้วย
ตอนนี้นะครับก็อยู่ในรายการ Sunlight นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกิดเหตุเลยนะครับ ที่ผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาตีกันนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณแอร์กับคุณจีนนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาตบกันทำไมนะ โอ้มาแล้วครับนู่นครับคู่กรณีครับมาแล้วครับ
ผมสีสวยนะเนี่ย
แป๊บนึงครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนขอขอถามนิดนึงครับ คุณสองคนเนี่ยตบกันทำไมครับ
ตบ ตบอะไรเหรอคะ
อ้าว อะไรเนี่ยเออเอางี้เลยครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะรีบอัปเดตไปนะครับ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับทุกคน
อะไรของเขาวะไปเถอะแกฉันว่าตานี่มันเพี้ยนเพียนยังไงไม่รู้อะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณสองคนน่ะ แล้วสรุป ยังไงเนี่ย ดีกันแล้วเหรอคุณแล้วผู้ชายเขาเลือกใครฮะ
ดีอะไรแล้วเลือกผู้ชายอะไรคือฉันสองคนเนี่ยไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยเพื่อนรักกันไม่ทะเลาะกันค่ะ
อ้าวเฮ้ยยังไงเป็นงี้วะแล้ว clip เมื่อวานอ่ะนี่เมื่อวานนะผมจำได้คุณจีนอ่ะคุณตบคุณแอร์แบบสนั่นมากเลยนะตบแบบพัวพัวผู้พาผู้พาผู้พายังหยิบไม้มาฟาดพัวอีกทีนึงอ่ะ
ฮะ clip
เอ้ายังไม่เห็นอีกเหรอ นี่ไงเนี่ย clip เนี้ยดูดิ โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
นี่มันเรื่องเข้าใจผิดชัดๆเลยอะใครเป็นคนถ่ายอะ
อ๋อ ก็คนถ่ายชื่อ แชมป์อ่ะอยู่ชั้นสองห้องสองศูนย์ห้าเนี่ยเพื่อนไปชั้นสองอ่ะ
นายนี่ก็สารแหน่รู้เรื่องคนอื่นเขาไปทั่วเลยเนาะ
อ้าวเฮ้ย
ฉันว่าไปหาคุณแชมป์มาเถอะ
เออไม่งั้นสวยแน่แกอะไปเร็ว
เฮ้ยสองสองศูนย์ห้านะขึ้นไปชั้นสองนะ เขาบอกสั่งเนี่ย ด่าเขาวะ ไม่หรอ ชอบรู้เรื่องชาวบ้านเขา สรุปมันเป็นยังไงกันแน่วะเนี่ย
นี่คุณ ลบโพสต์เดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย นี่เข้ามาในห้องผมได้ไงอ่ะ
แล้วทำไมจะเข้าไม่ได้เหรอคุณก็คุณอ่าน clip อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมผมต้องลบด้วย คุณเสียงดังเอะอะโวยวายผมถ่ายเอาไว้ผมผิดตรงไหน
ผิดสิคุณมันผิดก็ตรงที่คุณอ่ะเข้าใจเราสองคนผิด
ไม่ยอมอยู่ใช่ไหม
ไม่เอาดิ
จ้า วิ่งได้วิ่งดีจริงๆเลยอะ โอ้ย แกก็ร้องซะเดี๋ยวคนอื่นเขาก็คิดว่าฉันตีแกหรอก
ก็ก็ฉันกลัวแก โอ้ย โอ้ย
ไปกลับห้องกัน
เก่งมาก เอาไปเนี่ยกระเป๋าอะ ไป
ฮะ ตีแมลงสาบเหรอ โอ๊ย
ก็แมลงสาบอะสิ ฉันรู้ละแก ตรงนั้นอะมันมีโต๊ะอยู่แสดงว่าโต๊ะอะบังเราสองคนแล้วทำให้คุณเข้าใจผิดก็เลยไม่เห็นแมลงสาบโอ้ย
เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้คุณเข้าใจผิดอ่ะ ผมต้องขอโทษนะครับที่ผมไม่รอบคอบอ่ะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้ว ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเอาคลิปคุณไปลงอ่ะ
นี่ ขอโทษด้วยความจริงใจไหมเนี่ยคุณโค้งอะไรเยอะแยะ
ผมจริงใจสิครับนี่ผมขอโทษตามฉายาผมเลยนะครับแชมป์ห้าโค้งครับ <laughs> ขอโทษนะครับ
ทีเนี้ยจะโพสอะไรก็ดูดีๆก่อนนะไม่ใช่ไม่รู้อะไรแล้วก็ไปโพสอ่ะ
ใช่เพราะว่า clip clip เดียวเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคนไปเลยก็ได้นะคุณ
ขอโทษทีนะครับ ปวดหลังนะครับ
โอ๊ย โอ้ร้อน ครับ เมื่อกี้ว่าไงนะ
เออ เดี๋ยวฉันน่าจะให้แกห้าพันแต่ว่าแกต้องไปเปิดบัญชีฉันหน่อยนะ
โอ้ย มันได้เงินง่ายขนาดนั้นเหรอวะ
ก็ใช่ดิวะได้เงินฟรีทุกเดือนเลยนะเว้ย
แล้ว ฉันถามอะไรแกหน่อยดิ ทำไมแกไม่เปิดเองอะทำไมต้องมาใช้ฉันด้วย
ก็ ฉันเปิดหลายบัญชีแล้วอะก็เลยต้องให้คนอื่นเปิดให้บ้าง
ฉันว่า ไม่ดีกว่าว่ะฉันไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้นน่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็เพิ่งเปิดร้านหมูกระทะก็ก็ก็อยู่ได้อะไม่ไม่ไม่เห็นต้องได้เงินทุกเดือนอย่างนั้นเลย
อะไรของแกวะ นี่ไม่เจอต้องหลายปีฉันอุตส่าห์หางานดีๆมาให้ไม่เอาไอ้โง่เอ้ย
เอ้าไอ้แชมป์ไอ้แชมป์นี่ก่อนสิ เอ้าเฮ้ยแล้วค่าหมูกระทะไอ้แชมป์ มันโกรธอะไรของมันวะ อะไรวะเนี่ยเพิ่งเปิดร้านไม่กี่วันโดนชิ่งซะงั้น อย่างนี้ต้องกินเองอะดิ
มันจะได้ง่ายจริงๆขนาดนั้นเลยเหรอแก
ก็ใช่จีแอนห้าพันฟรีๆเลยเว้ยต่อเดือนเนี่ยรายละเอียดเนี่ยก็อย่างที่ฉันบอกแกนั่นแหละ
ว่าแต่มันจะไม่มีปัญหาอะไรตามมาทีหลังใช่ไหมอ่ะ
มันจะมีปัญหาได้ไงวะ ฉันน่ะเป็นเจ้าของเองแล้วอีกอย่างเนี่ยแกจำตอนสมัยเรียนได้ป่ะพ่อของฉันเนี่ยมีอิทธิพลแค่ไหน
โอ้ยฉันจำได้แล้วใครๆอ่ะก็เรียกแกว่าเสียแชมป์เสียแชมป์อืม
แล้วสรุปเนี่ยว่าไงจะเอาด้วยไหม
อุ้ยเอาสิแกเป็นใครใครจะไม่เอาล่ะเพราะว่าได้มาตั้งห้าพันใช้ต่อเดือนฟรีๆขนาดเนี้ย
เนี่ยแอนฉันไปหาไอ้ซันมาเงินฟรีๆได้ทุกเดือนมันไม่เอาโง่เนอะ
โอ้ยซันมันซื่อบื้อแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแก ว่าแต่ฉันชวนเพื่อนฉันมาทำด้วยได้ปะ
เออจริงๆถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยฉันก็ไม่อยากให้ทำด้วยว่ะ แต่ว่าสวยปะล่ะ
อืมสวยสิเพื่อนฉันสวยแบบสวยมากสวย
ถ้าสวยได้เลย
โอ้ย โอเคได้เลยเอองั้น
แล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็อย่างที่ฉันบอกนะเดี๋ยวฉันจะให้แกหนึ่งพันบาทเป็นทิปยังไงแกก็ไปบอกเพื่อนแกด้วยล่ะ
ได้เลยขอบคุณนะคะเสียแชมป์
ชน
ชน
อุ้ยแก ได้เยอะด้วยอ่ะ
เห็นไหมฉันบอกแกแล้ว
อุ้ยนี่ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจะได้เงินไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่
แล้วเพื่อนแกก็คือโอนให้เรื่อยๆแบบนี้ทุกเดือนเลยเหรอ
ทุกเดือนเลยเราจะได้มีเงินใช้ทุกเดือนเลยแกฉันว่าช่วงนี้นะธุรกิจอ่ะมันต้องดีมากแน่ๆเลยอ่ะเงินถึงเข้าเยอะขนาดเนี้ย
โอ้
นี่ด้วย
งั้นฉันเอาเงินไปช้อปปิ้งดีกว่าแก
พูดเหมือนรู้ใจฉันก็อยากช้อปปิ้งเหมือนกันแต่ว่าก่อนช้อปปิ้งอ่ะมันมีร้านหมูกระทะมาเปิดใหม่ตรงเนี้ยไปกินด้วยกันก่อนได้ไหมอ่ะฉันหิวแล้วอ่ะ
เออดีทีเลยไม่ได้กินตั้งนานแล้วไป
ไปเร็ว หมูทะหมูทะหมูทะไปดิไปนู่นหมูทะ ขอบใจมากนะซันน่ากินมากเลยอ่ะ
อืมตามสบายนะกินให้เต็มที่เลย
เลี้ยงใช่ปะ เลี้ยง
เออเออเออก็ได้ก็ได้ก็ได้
<laughs> ว่าแต่ทำไมแกไม่รับข้อเสนอของแชมป์มันอะได้เงินฟรีทุกเดือนเลยนะเว้ย
อืมฉันว่ามันแปลกๆอ่ะฉันก็เลยไม่ได้รับข้อเสนอมานะ จริงๆฉันเปิดร้านหมูกระทะก็อยู่ได้แล้วไม่ได้เดือดร้อนเงินมาก ถ้าไงฉันขอตัวก่อนนะตามสบายเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้เพิ่ม
ได้ขอขอหมูเพิ่มด้วยได้ปะ
กินฟรีก็ยังเยอะอีก
เต็มที่เลยจีนซันเลี้ยง อืมอร่อย
ประกาศจับบุคคลอันตรายหลอกเปิดบัญชีม้า เฮ้ย
อืม
หน้าเหมือนเพื่อนแกเลยว่ะ
ไหนอ่ะ เฮ้ย นี่มันแชมป์เพื่อนฉันจริงๆด้วยอะแก
ขณะนี้ทางตำรวจได้จับกุมนายแชมป์รวิทย์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการให้ผู้เสียหายเปิดบัญชีแล้วโอนเงินซึ่งคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหรือบัญชีม้าและรายชื่อดังต่อไปนี้ ตำรวจจะออกหมายจับกุมในลำดับต่อไปครับ
รายชื่อ เฮ้ย นี่มันชื่อแกนี่
ฮะมีมีชื่อฉันเหรอ เฮ้ยมีชื่อแกด้วยนี่
เฮ้ยเขามีชื่อเราสองคนด้วยเหรอ
เฮ้ยแอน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 
อ่า
ฉันฉันเห็นข่าวแกแล้วอะฉันบอกแล้วนะว่าแกโดนไอ้แชมป์มันหลอกแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ ยยายแอนพาฉันซวยไปด้วยเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันขอโทษก็ฉันไม่รู้นี่นะ แอปธนาคาร ดูแอปธนาคารก่อน เฮ้ย เข้าแอปไม่ได้อ่ะทำไมเข้าแอปไม่ได้อ่ะ
โอ้
ฉันว่าแกสองคนนะ ธนาคารเนี่ยโดนอายัดแล้ว
เออ
เป็นไงล่ะฮะอยากได้เงินฟรีทีเนี้ยได้ไปนอนในซางเตเลย
แล้วเราจะโดนอะไรไหมอ่ะ
เออแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ ข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีม้าก็จำคุกสามปีไม่ก็ปรับเงินสามแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับอ่ะ พวกแกสองคนเลยไปนอนในคุกแน่เลยอ่ะ
จีนเราเราเราจะเอาเงินมาจากไหนทั้งสามแสนอ่ะเราไม่นอนในคุกเนี่ยนะ
ฉันไม่อยากติดคุกอ่ะ